ฮอนด้าสกล สวัสดีครับ หลายท่านยังคงสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่า เมื่อไหร่ที่ควรนำรถเข้าตรวจเช็คตามระยะ เวลาที่เหมาะสมในการนำรถเข้าเช็คเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะ เราควรเข้าศูนย์ทุกๆ หก เดือน หรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ สาม สเต็ปง่ายๆ ในการนำรถเข้าตรวจเช็คตามระยะ จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ สเต็ปที่ หนึ่ง เพื่อความสะดวกแนะนำโทรนัดหมายก่อนเข้ารับบริการล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่ง วัน ได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ หรือช่องทางนี้ครับ เก็บสิ่งของมีค่าและเอกสารสำคัญต่างๆของท่านออกจากรถ และสิ่งสำคัญที่ต้องนำมาเข้าศูนย์บริการทุกครั้ง คือสมุดรับประกันเล่มนี้นะครับ สเต็ปที่สอง เมื่อมาถึงศูนย์บริการ ท่านสามารถขับรถเข้าจอดที่จุดรับรถแจ้งซ่อม พร้อมแจ้งทะเบียนรถและรายการที่ประสงค์จะรับบริการในวันนี้กับพนักงานรับรถได้เลยครับ สิ่งสำคัญท่านควรตรวจสอบสภาพและรอยรอบคันก่อนเข้าซ่อม ร่วมกับพนักงานรับรถและเซ็นเอกสารรับทราบทุกครั้ง เปิดเอกสารใบสั่งซ่อม ประเมินรายการค่าใช้จ่าย หากมีข้อสงสัยควรสอบถามพนักงานให้อธิบายรายละเอียดก่อนเซ็นอนุมัติงานซ่อมนะครับ ระหว่างที่รถของท่านกำลังตรวจเช็ค ท่านสามารถนั่งรอรับรถได้ที่ห้องรับรองของศูนย์บริการ หรือทางศูนย์บริการ ฮอนด้า สกลนคร มีรถบริการรับส่งตามจุดต่างๆ ระยะทางไปกลับไม่เกิน สิบ กิโลเมตร สเต็ปที่ สาม ตรวจสอบรถก่อนรับมอบ ตรวจสอบรายการและค่าใช้จ่ายว่าถูกต้องตามรายการที่ท่านอนุมัติ ก่อนการชำระเงินทุกครั้ง ก่อนรับมอบรถ ท่านควรตรวจสอบสภาพรอบคัน ให้เป็นที่พอใจร่วมกับพนักงานรับรถ หากมีข้อสงสัย อย่าลืมสอบถามกับทางพนักงานก่อนนำรถออกจากศูนย์บริการนะครับสำหรับการรับประกันคุณภาพงานซ่อม ทางศูนย์บริการ Honda มีการรับประกันคุณภาพงานซ่อมให้กับรถยนต์ของท่านอยู่ที่ หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนครับ ฮอนด้าสกล เราจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งรถของเราเอง แล้วพบกันที่ศูนย์บริการ ฮอนด้า สกลนครนะครับ